ฟุบปุ๊บเอาติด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  ฟุบแทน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 ได้กันมาแล้วนะครับเอากล่องวางไว้ดีกว่ากล่องไม่สำคัญละเอามองก็พอดีกว่าครับ สวัสดีครับเดวิดจาก CenterFrank นะครับเพื่อนสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับเจ้าเครื่องชงกาแฟนะครับก็คือ mokapot นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบนะครับในการชงกาแฟในรูปแบบ mokapot นะครับเพื่อนเพื่อพกพาสะดวกหรือกินในบ้านนะครับวันนี้นะครับเพื่อนเราจะมาแกะกล่องรีวิวกันนะครับเพื่อนว่าเครื่องชงกาแฟแบบ mokapot นะครับมีรูปแบบไหนและลักษณะข้างในเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับนี่นะครับเพื่อนเรามาดูกันนะครับผมได้สั่งนะครับเรียกว่านะครับ เจ้า mokapot นะครับอยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยให้เพื่อนดูนะครับรูปแบบกล่องก้อนนะครับเวิบ ด้านหน้าด้านหลังด้านท้ายด้านหัวด้านข้างฟึบนะครับบนกล่องมีรูนิดหน่อยตอนส่งมานะครับอาจจะไม่ใส่กันกระแทกนะครับข้างๆก็มีรูอีกโอ้ <laughs> โอ้ไอ้นี่นะครับเอาไว้ก่อนนะอันนี้ก็มีรูอีกนะครับเพื่อนโอ้โหเรียกว่าขอให้ข้างในเนี่ยปลอดภัยแล้วกันนะครับเพื่อนข้างนอกไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสเรื่องกล่องขอให้ข้างในใช้งานได้นะครับปลอดภัยเป็นอัน เรียกว่าเสร็จสรรพกันนะครับโอเคอันนี้นะครับเพื่อนเราใช้นะครับสั่งมาแบบ6 คัพที่เพราะว่าผมชื่นชอบกินกาแฟขนาดใหญ่เลยเลือกแบบใหญ่มาเลยนะครับเพื่อนแกะกล่องกันเลยนะครับโอเค แทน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 ปั๊บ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 นี่ <laughs> ข้างในนะครับเพื่อนให้ดูก่อนนะครับ ข้างในนะครับเพื่อนเขามี bubble นะแต่ผมแกะดูแล้วว่าข้างในผมปลอดภัยผมก็เลยเอา bubble ออกนะครับมันมีรูแต่ข้างในปลอดภัยก็โอเคนะครับ โอเคฟ้าปั๊บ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 ดึงดึงดึงเดี๋ยวนะ กี้ดึง ฟุบปุ๊บเอาติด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  ฟุบแทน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 ได้กันมาแล้วนะครับเอากล่องวางไว้ดีกว่ากล่องไม่สำคัญละเอา mokapot ดีกว่า โอเคนะครับเพื่อนเจ้าตัว mokapot นะครับที่นะครับยี่ห้อนี้คือยี่ห้อว่า Socket Espresso Maker แล้วมาต่อนะครับสำหรับตัว mokapot ตัวนี้นะครับเพื่อนเรียกว่าที่ผมสั่งมาครับเป็นสีดำนะครับขนาด6 คัพนะครับตามที่กล่องไม่เขียนไว้นะครับเพื่อนล่ะเรามาดูนะครับเรียกว่าลักษณะภายนอกก่อนนะครับเรียกว่านะครับลักษณะภายนอกนะครับเพื่อนเรียกว่าเดี๋ยวผมดูข้างในก่อนโอเคนะครับ เป็นนะครับไม่ใช่สแตนเลสนะครับเพื่อนน่าจะเป็นพวกอลูมิเนียมอลลอยหรือสักอย่างนะครับนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับสำหรับทนความร้อนนะครับแล้วก็ด้านนอกนะครับเรียกว่าเคลือบสีดำนะครับเพื่อนดำสนิทเลยนะครับแล้วก็ทั้งส่วนด้านบนนะครับแล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับเป็นเรียกว่าเคลือบสีดำนะครับ โอเคแล้วก็มีวาล์วนะครับมีวาล์วตัวนี้วาล์วนะครับน่าจะเป็นทองเหลืองนะครับทองเหลืองตรงเนี้ยวาล์วเนี้ยสำหรับเรียกว่าเวลาเราต้มน้ำนะครับถ้าแรงดันเยอะเขาก็จะปล่อยออกมานะครับโอเคนะครับแล้วก็ส่วน หูจับแล้วก็ส่วนหูด้านบนนะครับเพื่อนแล้วก็มือจับเนี่ยที่เป็นลายไม้นะครับเพื่อนเพื่อนดูนะ เปิบเนี่ยไม่ใช่ไม้จริงนะครับแต่ว่าเป็นเรียกว่า เดี๋ยวนะผมดูก่อนว่าวัสดุเป็นยางหรือพลาสติกโอเคนะครับจากที่สัมผัสเนี่ย เรียกว่ามันเหมือนว่าเป็นพลาสติกแต่แข็งๆแต่ว่ามันมีความเหนียวนุ่มและยืดหยุ่นนะครับเรียกว่าน่าจะทนความร้อนได้ดีนะครับเรียกว่าขอให้มันทนความร้อนเถอะเพื่อนๆปลอดภัยใช้งานได้นะครับโอเคนะครับแล้วก็มาดูเรียกว่าหลังจากที่เราดูข้างนอกแล้วนะครับตรงแกนกลางก็จะมีเรียกว่าสีเงินเงินนะครับไม่ได้เคลือบสีอยู่ ตูดของ mokapot ตัวนี้นะครับเพื่อนเป็นแบบนี้นะครับก้นมันหรือตูดเป็นแบบนี้นะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราดูข้างนอกเรียบร้อยแล้วเรามาดูด้านในกันดีกว่านะครับ ฝาเปิดฝา ว้าวอ่ะเห็นกันแล้วใช่ไหม เห็นแล้วก็ดีแล้ว <laughs> นี่นะครับเพื่อนฝา นี่ข้างในนะครับ ตรงข้างในนะครับเพื่อนๆก็คือวัสดุที่เป็นมาจากอลูมิเนียมนะครับเคลือบเงานะครับแล้วตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็คือท่อที่เวลาเรา เรียกว่าน้ำกาแฟพุ่งออกมานะครับเพื่อนนี่นะครับโอเคเราดูในส่วนนี้นะครับเราก็มาหมุนเกลียวกันดีกว่านะครับหมุนเกลียวกันนะครับว่าด้านในนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ ปึ๊บ อ่ะโอเคนะครับเอาส่วนนี้ก่อนนะครับส่วนนี้นะครับเพื่อนส่วนด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีเรียกว่า เนี่ยตะแกรงใส่ ผงกาแฟมาให้นะครับเรียกว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เรียกว่าเดี๋ยวดูวัสดุก่อน วัสดุนะครับก็น่าจะเป็นไม่ใช่สแตนเลสนะครับเพื่อนๆน่าจะเป็นอลลอยหรือเหล็กชุบบางๆนะครับแต่ขอให้ทนความร้อนพอนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะฮะแล้วมันก็จะมีรูนะครับวางไว้ก่อนนะครับส่วนด้านในนะครับเพื่อนเพื่อนดูนะครับด้านในเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ไว้ใส่น้ำสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นหรืออุณหภูมิร้อนก็ตามนะครับซึ่งไว้ทำกาแฟนะครับอันนี้ในส่วนด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมดูงานก่อน งานก็พอใช้ได้นะครับเรียกว่าถ้าเทียบกับราคานะครับ โอเคนะครับแล้วก็ข้างในเนี้ยมีเรียกว่าวาล์วทองเหลืองนะครับข้างในก็ เรียกว่านะครับน่าจะไม่รั่วซึมนะครับเพื่อนอ่ะให้ดูกันนะครับ โอเคลักษณะงานใช้ได้นะครับกับราคา แข็งแรงดี โอเคนะครับเรามาดูในส่วนด้านล่างของนะครับในส่วนด้านล่างของท่อนบนแล้วกันเพื่อนๆจะได้ ในส่วนด้านล่างนะครับเพื่อนก็มีนะครับลูกยาง นะครับ ลูกยางแบบนี้นะครับยางสีขาวๆนะครับเรียกว่ากันกระชอกกันน้ำกระชอกแล้วกันแล้วตรงนี้ก็มีตะแกรงนะครับเพื่อนแล้วดูส่วนนี้สิ อ๋อเป็นแบบตันนี่นะครับฟึบ นะครับ เดี๋ยวผมเคาะดู ปกปกปกโอเคนะครับ ยังไม่ใช้งานเดี๋ยวทดลองใช้งานแล้วเรามาทำคลิปกันนะครับเปิบนะครับโอเคนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเพื่อนเรียกว่าเราก็สั่งมานะครับเพื่อจะทำกาแฟในรูปแบบ moka pot นะครับเพื่อนๆสำหรับ เรียกว่าของราคานะครับก็อุปกรณ์เนี่ยสิ่งที่ผมดูนะครับก็เรียกว่า ประมาณเดี๋ยวนะที่ผมสั่งมา200กว่าบาทหรือไงเนี่ยพอดีสั่งช่วงเซลล์มานะครับเพื่อนก็เลยอยากรู้นะครับว่าการต้มกาแฟแบบ moka pot นะครับอุปกรณ์ที่เรียกว่าส่วนใหญ่คนนิยมนะครับผมก็เลยเลือกสีดำมาเพราะว่าผมชอบสีดำนะครับบางคนก็อาจจะชอบถ้าที่สอบถามมานะครับเพื่อนถ้าเพื่อนเนี่ยเอาไว้ไปใช้งานนะครับก็แนะนำเป็นสีเงินนะครับเพราะว่าเวลาต้มหรือโดนความร้อนนะครับสีก็จะได้ไม่ซีดนะครับหรือว่าสีจะได้ไม่ถลอกนั่นเองนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเราดูอุปกรณ์กันทั้งหมดแล้วครับเพื่อนประกอบกันเลยดีกว่านะฮะ เรียบร้อยนะครับถือว่าคุ้มนะครับเพื่อนสำหรับราคานี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับในกาแฟที่เป็นแบบรูปแบบ moka pot นะครับแล้วก็ไปต้มกาแฟกินในบ้านนะครับก็แนะนำหาซื้อมาใช้งานกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนก็เรียกว่าจบการรีวิวนะครับเจ้าเครื่องชงกาแฟในรูปแบบ moka pot ตัวนี้นะครับเพื่อน นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องกาแฟนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามนะครับเดวิดเซนเตอร์แฟงได้นะครับในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนเดี๋ยวไปทำกาแฟ moka pot แล้วมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับไปก่อนนะครับ